แพ็กเกจใหม่มาแล้วจ้าสำหรับร้านนิต้า Korse by Herb แพ็กเกจใหม่บอกเลยว่าคุมหิวดีมาก แต่ราคาเดิม ปรับแพ็กเกจใหม่ให้เป็นแพ็กเกจกระปุกแพ็กเกจเก่าจะเป็นแบบกล่องนะคะ ตอนนี้บอกเลยว่าแบบกล่องไม่มีขายแล้วนะ มีขายแต่แบบกระปุกเท่านั้นนิต้ารับตรงจากเจ้าของแบรนด์เป็นของจริงของแท้แน่นอนนะคะ มีบัตรตัวแทนจำหน่ายค่ะแพ็กเกจใหม่หรูหรามาก มี 15 แคปซูลเหมือนเดิมนะคะ 1 กล่องราคา 250 บาทเท่านั้นค่ะ แคปซูลนะคะก็จะเป็นสีเดิมแต่อัดแน่นกว่าเดิมนะคะ บอกเลยว่าสารสกัดอัดแน่นคุมหิวกว่าเดิม ไม่มีผลข้างเคียง ไม่มีอาการใจสั่นนอนไม่หลับไม่มีแน่นอนนะคะ แล้วตัวนี้สามารถทานได้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลย ใครที่อยากลดน้ำหนักบอกเลยว่ารีบกดสั่งเลยค่ะ วันนี้น้องๆขอมานะคะ ขอดูผงน้อง Korse โฉมใหม่ว่าเป็นยังไงบ้างเนาะใหม่สารสกัดอัดแน่นมากแม่ แต่ว่าแคปซูลแบบเหมือนเดิมเลยนะ บอกเลยว่าหนูนิต้าเองบอกเลยว่า test เองทานเองลองทานแล้ว บอกเลยว่าติดใจมาก คุมหิวได้ถึงเที่ยงเลยแม่ แค่1เม็ดเท่านั้นนะตัวนี้นะคะ สายปาร์ตี้หรือว่าใครที่ชอบดื่มเหล้าดื่มเบียร์สามารถทานได้ เห็นผลชัดเจนแน่นอนค่ะ วันนี้ลูกค้าสั่งกันเข้ามาเยอะมากนะคะ วันนี้ก็จะมาแพ็คให้เลยบอกเลยว่า